สวัสดีท่านผู้ชมช่องคอมเมนต์โลกทุกท่านนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวอลเลย์บอลชาย AVC Challenge Cup ครั้งที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบสาม ณ กรุงไทเปไต้หวันนะครับ โดยเป็นทีมชาติไทยที่เป็นฝ่ายเอาชนะทีมชาติบาห์เรนไปได้ สามต่อศูนย์ เซตแบบเด็ดขาด สวยงาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด งานนี้เรียกได้ว่าทีมวอลเลย์บอลชายไทยนะครับทำได้ดีแบบขั้นสุด ชนิดที่ว่าทีมในเอเชียต่างงงกันเป็นแถว ว่านี่คือทีมที่แพ้เขมรมา จี จี หรือทำไมฟอร์มมันผิดกันแบบหน้ามือเป็นหลังตีนแบบนี้วะ ทั้ง สาม เซตนะครับ ทีมไทยเล่นได้เหนือกว่าบาห์เรนอย่างเห็นได้ชัดนะครับ รับบอลแรกดี เสิร์ฟดี บล็อกดี โดยเฉพาะอนุรักษ์นะครับ ที่ผู้บรรยายชาวอินโดนีเซียก็ได้กล่าวถึงชื่ออนุรักษ์บ่อย พูดไปหัวเราะเชิงทึ่งไปนะครับ ที่เขาทำได้ดีทั้งเสิร์ฟเอสก็ได้ บล็อกก็ดี กระโดดตบก็สปริงขึ้นไปตบได้สูงนะครับ ดังที่เราจะเห็นได้ว่าอนุรักษ์นะครับ วิ่งดีใจไปทั้งสนามหลายครั้งที่เขาทำได้เลยนะครับ แถมคนไทยยังได้ท่าเต้นใหม่จากอนุรักษ์อีกด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ คนอื่นๆในทีมก็ร่วมแรงร่วมใจทำได้ดีมากๆครับ ทั้งอนุชเองก็ตีหัวเสาได้ดีนะครับ นภาเดชก็บล็อกขาดไปหลายลูก ถือว่าวันนี้ฟอร์มทีมไทยปังจริงๆครับ ไล่ทุบบาห์เรนดูแล้วสบายใจ อย่าลืมว่าถ้าจะดูวอลเลย์บอลให้สนุกทีมเราต้องชนะด้วยนะครับ แม้ตอนนี้นะครับ ฟอร์มของทีมชาติไทยจะยังไปไม่ถึงระดับทีมชาติญี่ปุ่น แต่แอดก็คิดว่าแค่ได้ไปเล่นใน วี เอ็น แอล ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากแล้วนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ แอดแค่แวะมาดีใจกับทีมชาติไทยแค่เนี้ย แล้วไว้เจอกันใหม่ในเกมที่ทีมชาติไทยไปฟัดกับแชมป์จากทวีปอื่นนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ